เจอเก้นคล็อปป์กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลเผยไม่คิดว่าทีมหงส์แดงจะเซ็นสัญญาเซ็นเตอร์แบ็กเพิ่มในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เพราะมองว่าขุมกำลังที่เหลือยังดีพอ พร้อมแย้มโจเอลมาติปอาจได้รับการต่อสัญญาใหม่ โดยโจเอลมาติปบาดเจ็บเอ็นไขว้เข่าจากเกมสัปดาห์ก่อนที่เอาชนะฟูแลม และคาดว่าแข้งชาวเคเมรูนวัย สามสิบสอง ปี จะพลาดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ นั่นทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมไล่ล่าปราการหลังตัวกลางคนใหม่ในช่วงตลาดหน้าหนาว และมีชื่อที่ถูกเชื่อมโยงอย่างมักเซนลาคัวของโวล์ฟบวกสโมสรจากเยอรมนี อย่างไรก็ตามดูเหมือนเจอเก้นคล็อปป์จะพอใจกับขุมกำลังที่เหลืออย่างเฟอร์จิลฟานไดกัปตันทีมหงส์แดง อิบราฮิมาโคนาเต้ โจโกเมส และยังมีจาเรลคอนซาดาวรุ่งของทีมที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยโค้ชชาวเยอรมนีตอบเรื่องแผนการเสริมเซนเตอร์แบ็กก่อนที่จะลงแข่งวันเสาร์คู่แรกเยือนคริสตัลพาเลซ ผมไม่คิดว่าเราจะทำแบบนั้น ทุกคนพูดกันว่าเราต้องการนักเตะเพิ่ม แต่การทำแบบนั้นมันต้องใช้เงิน และยังต้องเป็นผู้เล่นที่ใช่ด้วยสำหรับเรา บอกผมทีว่าตอนนี้มีสโมสรไหนที่ต้องการขายเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปบ้าง ไม่ใช่ระดับทั่วไป แต่ต้องเป็นระดับท็อปเท่านั้น เรารู้กันมาแล้ว สี่ถึงห้า วันว่าโจเอลต้องพักยาว และนั่นคือข่าวร้ายมาก แต่เรามีเซนเตอร์ระดับท็อปของทีมอีกถึง สี่ คน ดังนั้นผมคิดว่าพวกเรายังโอเค ตอนนี้สถานการณ์ที่ perfect ไหม ผมคงต้องบอกว่าใช่ตราบใดที่นักเตะทั้ง สี่ คนสามารถพร้อมลงสนาม แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้น เราย่อมเจอเรื่องยาก หากให้ผมพูดตามตรง ผมไม่คิดที่จะซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามา นอกจากจะมีสโมสรไหนสามารถมอบเซนเตอร์แบ็กระดับโลกให้เป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับเรา สัญญาของโจเอลกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ และมีการคาดการณ์กันว่าเขาอาจจะลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับสโมสรไปแล้ว แต่เจอเก้นคล็อปป์แย้มว่ามันอาจไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่ใช่คนตัดสินใจ แต่ผมคิดว่ามาติปสมควรได้รับสัญญาฉบับใหม่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสโมสรจะแสดงความมีคลาส เราต้องร่วมกันตัดสินใจกับมาติป และเขาสมควรได้รับการสนับสนุน และเขาก็สมควรที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่เช่นกัน